account หนึ่งที่เขาลงแบบว่าเป็น FC คนหนึ่ง ที่เขาแบบชื่นชมน้องเตอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยแม่ผมก็เขาก็เข้าไปคอมเมนต์ปกติก็คือคอมเมนต์ก็แบบเชิงแบบว่า ชอบเป็นการส่วนตัวก็คือน้องน่ารักอะไรอย่างนี้ครับ แต่ในใจจริงๆอ่ะคือมันไม่มีอะไรนะครับ ใช่ก็คือแม่ผมก็ชมเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วทีเนี้ยก็คือ FC อะครับเขาก็คิดว่าแบบ น้องเตแบบว่าแม่ก็จะให้น้องเตเลิกกับน้องผักบุ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เลิกนะครับไม่ได้เลิกเลย ก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ ก็แบบแม่ก็แค่ชื่นชมเฉยๆกับผักบุ้งอะผักบุ้งกับครอบครัวผมอะ ก็รับรู้นะครับก็ยังยินดีกับน้องอยู่เอ็นดูน้องรักน้องนะครับใช่ ไม่มันไม่ได้มีอะไรเลย ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันตรงเนี้ยครับ แต่ผมก็คุยกับแม่นั่นแหละบอกว่าเดี๋ยวหนูแบบเดี๋ยวผมเคลียร์เองเดี๋ยวแบบเดี๋ยวนี้เอง ผมก็ คอมเมนต์ไปนิดหน่อยแล้วครับ ผมอยากให้ทุกคนนะโฟกัสเรื่องการเรียนกับกีฬาของน้องนะครับไม่อยากให้แบบมาเป็นอะไรพวกนี้นะ ไม่อยากให้น้องเครียด เพราะถ้าเกิดน้องเครียดขึ้นมาปุ๊บน้องมันจะเล่นไม่ได้ นี่ครับสงสารน้องมันใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่เอ็นดูน้องนะครับผมขอขอบคุณแทนครอบครัวแล้วก็น้องด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหัวใจส้มนะครับ เป็นพี่ชายพี่เต้ใช่ไหมครับใช่ครับเป็นพี่ชายคนโตนะครับ ใช่ครับต่างคนต่างให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้น้องก็ยังคุยกันปกตินะครับไม่ได้มีอะไรใช่ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรเกิดขึ้นนะครับน้องยังน่ารักด้วยกันตลอดเวลา โอเคนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าก็คือผมชี้แจงไปละ นะครับ ครับ โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับโอเคนะครับ ไปหาหมอ ไม่น้องเต้ได้คุยกับน้องหรือยังคุยเรียบร้อยแล้วนะครับตั้มไลฟ์ไหมพี่เต้ ตั้มน่าจะทำงานอยู่นะครับยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยแขกน่าจะเยอะ เพราะงานที่ตั้มทำมันคือร้านอาหาร โอเคครับทุกคนโอเคครับโอเคครับ คนเป็นทหารชื่ออะไรคะชื่อน้องเต้ยนะครับ คุยเรื่องสภาพอากาศ ผมอยากรู้จังว่าเมืองไทยเมื่อไหร่หิมะจะตก อย่าด่าผมนะผมแค่หยอก เราทั้งบ้านเลยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ ไม่ได้ จบราคาที่อยู่บนจริงอ่ะ จริงอ่ะจริงปะ เจ๊ลองเป็นรถไฟวอปหน่อย ร้องไม่ออกอ่ะ เขินอ่ะ ในอจอผมลง story อยู่ผมที่ผม video call หาเต้อ่ะใครเข้าไปดูแล้วบ้างโคตรตลกอ่ะแต่ที่ผมอัดหน้าจอมันไม่ได้ยินเสียงเต้อ่ะ คือแบบเว้ยแบบผมบอกเต้ว่าเฮ้ยเต้แบบร้องเป็นรถไฟบ๊อบให้พี่ฟังหน่อยดิแล้วเต้มันเหมือนเต้มันรู้ว่าพี่เต้จะถ่ายวิดีโอเต้ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเปล่าผมไม่ได้ถ่าย แล้วทีนี้ แล้วเหมือนแบบผมพูดอะพยายามพูดให้น้องใจอ่อนนะเข้าใจไหมทุกคนแล้วแบบ แต่น้องแม่งร้องจริงเว้ยแต่แบบผมแม่งพลาดจัดเลยแบบผมอัดวิดีโออะแล้วแบบ มันไม่ได้มีเสียงอะ แบบพลาดจริง เนี่ยอจอผมหน้า TikTok ผมเลยนะครับเข้าไปเลยเลยครับผมแปะ warp ไว้ เลยทั้งหมดเลยครับทั้งบ้านฟ้าแล้วก็อจอนะครับทุกคน ปีใหม่แล้วมีแผนจะไปไหนไหมครับน่าจะอยู่เจ้าหลาวเนี่ยแหละครับก็ดาวที่เจ้าหลาวนี้ เห็นแล้วใช่เห็นปะโคตรฮาฮาจริงแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ถ้าได้ยินเสียงนะฮากว่านี้อีกจริงๆดีใจแทนน้องเต้ที่มีพี่ชายแล้วอุ่นรักกันมากแบบนี้ขอบคุณมากนะครับพี่เต้แฝดพ่อค่ะ ป้าผมหล่อกว่าครับใช่ผมต้องยอมจริงๆ น้องเต้หน้าคล้ายคุณพ่อที่สุดใน4 คนใช่ครับก็ลูกคนแรกเนาะ พี่เต้เห็นข่าวน้องไปโพสต์เรียนครับผมอ๋อผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ ปะบุ้งเป็นไรครับไม่ได้เป็นไรนะครับ เตลองลืมต้นฉบับเลยครับใช่ห่างกันกี่ปีครับผมกับเตห่างกัน นี่นะครับ เตน่ารักมากๆใช่น้องมันดุกดิกไง ใครที่เข้ามาใหม่กดใจกดติดตามผมด้วยนะครับ ส่งของขวัญเป็นกำลังใจผมได้นะ ทุกคนเปลี่ยนเรื่องนะทุกอย่างปกติดีใช่ครับเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า น้องซนไหมซนนะครับซนซน แต่มาเจ้าหล่อแต่ยังมีบ้านที่ในอาร์มไหมครับใช่ครับมี คนรักน้องเพราะวัยของน้องค่ะใช่ครับตอนนี้รถไฟบ๊อบจะเป็นรถอะไรแล้วก็ไม่รู้ใช่ ล่าสุดมีปลาวาฬมาแล้วทุกคนใครได้ดูบ้างปลาวาฬอะ อย่างฮา มานี่มังกรใช่น้องอะเตอะแบบมันคุยกับผมอะมันบอกว่ามันไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบทำให้มันเป็นไวรัลนะครับไม่ได้ทำให้เป็นมีมแต่แบบคือความที่แบบน้องมันไม่รู้อะมันเห็นอะไรมันก็ร้องอะคือทุกคนเข้าใจปะแล้วมันกลายมาเป็นมีมเฉยอะ จริงแต่ละอย่างแต่ละอย่างอะ อยากให้พี่เต้ติดตามกลับค่ะ คุณแม่เท่าไหร่ครับยังดูเด็กอยู่เลยไม่ได้ใช่ลูกสี่คนแม่ผมอายุประมาณ42นะครับ42 43นะครับ ตลกมังกรอยู่บนหัวใช่ครับ ขำตรงมาที่มังกรนี่แหละจริงโคตรฮาแล้วเพื่อนเตแม่งโคตรแบบแม่งชอบชงเนี่ย เตเตเตรถไฟมาเตรถไฟอะไรเนี่ย พี่เตติดยาดมเหรอครับ นิดนึงครับ นิดนึง นาวจี้จัดใช่ แพ้เสียงในหัว ใช่เตไม่ชอบแพ้เสียงในหัวจริง ฉากที่อาจารย์สกลเรียกอะโอ้โหแบบพวกพี่ดูอะเยี่ยแม่งนั่งขำมันนะ ชิบหายแล้วอะ นี่สารเมียนี่มากขอบคุณมากนะครับ พ่ออายุ50กว่าๆนะครับ สวัสดีครับพี่เต้สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่กดใจกดติดตามผมด้วยนะครับ เตจะคล้ายๆพี่ตั้มค่ะดุกดิกเหมือนกันใช่ เขินแต่ฟอร์ม <laughs> พี่โกโตใช่ไหมครับใช่ครับพี่คนโต วันนี้น้องเต้เจ็บหนักเลยครับพี่เต้ใช่ หนูเป็นคนที่เท่าไหร่คนแรกนะครับ รอมายุทธยาครับโอเคครับ ฝากพี่เต้ติดตาม นะครับพี่เต้ติดตามกลับหน่อยครับโอเคนะครับแต่ผมไล่ตามกลับนะครับ แล้วเขินตามว่าน่ารักของครอบครัว ขอบคุณครับเชื่อไหมคนที่จันทร์นะ แบบ แค่บอกว่ารถไฟบ๊อบอะรู้เลยอะว่าใครแบบเป็นคนร้องอะใครเป็นคนทำเป็นไวรัลอะเชื่อป่ะทุกคนอย่างฮา แต่สนิทกับน้ำมาก เขาล้อว่าเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่า พี่จะจิ้นกับตากับเตสองคนน่ารักไม่ไหว ลูกเตขอแม่มารยาทดีมากขอบคุณมากนะครับพี่เตอายุเท่าไหร่ครับ นี่ครับแล้วก็นี่ครับ ยาดมต้องเข้าแล้วพี่เต้ จริงสปอนเซอร์ต้องเข้าผมละผมดมทุกไลฟ์เลยอะ น้องในทีมรักกันมากๆเรียกเพื่อนตลอดใช่ครับขอบคุณหัวใจส้มนะครับ ไม่ได้แชร์ตามกระแส รักหมดใจขอบคุณมากนะครับ ใครเข้ามาใหม่กดใจกดติดตามผมด้วยนะครับส่งของขวัญเป็นกำลังใจผมได้นะครับทุกคน ผมจะได้มีกำลังใจที่จะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูทุกวันเลยนะครับ มาเอาเลยหงไทยของพี่เยอะมากส่งมาให้ผมเลยจริงผมจะดมทีละ3,000เลย อยากเห็นพี่เต้ติดตามกลับค่ะแต่ผมได้ติดตามกลับนะครับมีซีโอประกาศเขาอันนี้พวกติ่งจิ้นกับเตสงสารน้องผักบุ้ง เตน่ารักทุกวัน ขอบคุณมากนะครับ พี่จังหวัดไหนคะจังหวัดจันทบุรีนะครับ เมื่อย ใช่พี่ชายน้องเตไหมคะใช่นะครับพี่ชายคนโตนะครับ น้องเตกับน้องนาวน่ารักทั้งคู่ดูแลกันดีมากเขาเป็นเพื่อนรักกันเลยแหละ ทานข้าวยังคะยังไม่ได้ทานนะครับ แม่น้องอายุกว่าไปเป็น FC ทุกคนทั้งครอบครัวขอบคุณมากนะครับ พูดเลยได้ไหมคะพูดอะไรครับ อ๋อพูดเลย คือผมพูดไม่เป็นนะครับมีแต่ตั้มคนเดียวที่พูดได้นะครับกับแม่ ขอบคุณใจส้มนะครับ คุณพ่อคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับพ่อผมอายุประมาณ50กว่าแม่ผมก็ประมาณ42 43นะครับ น้องเต้ได้ไปหาหมอไหมครับวันนี้น่าจะได้ไปนะครับ
ไม่มันหายากกว่า
เต้พูดเลยเป็นไหมพี่เต้พูดไม่เป็นนะครับไม่เป็น
ได้เลยเหรอ
น่ารักครอบครัวเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ พี่
ว่าเหรอ
ติดน้องเต้น้องตั้มพี่ติดน้องเต้น้องตั้มไปแล้วใครขึ้นไลฟ์ต้องรีบมาดูขอบคุณมากนะครับพี่สายไหมขอบคุณมากนะครับที่เอ็นดูผมนะครับ เมื่อวานที่อยากเห็นเด็กเกือบโดนอาจารย์สกลทิ้งช้านิดนึงใช่ครับก็อาจารย์สตาร์ทรถรอแล้วอ่ะทุกคนคิดดู เตนาวซอสามทหารเสือใช่ คุณแม่อายุน้อยจังครับแล้วคือพี่น้อง บ้านนี้ไหว้เก่งมาก เราอายุมากกว่าคุณแม่น้องเตอีกครับผม น้องเป็นไงบ้างคะเจ็บเยอะไหมก็เจ็บนะครับเจ็บ สวัสดีครับพี่นิตยา เต้จะกลับเจ้าหลาวไหมคะ หาโอกาสให้น้องกลับอยู่ครับรอให้น้องเสร็จจากรายการเตะก่อน พี่เต้ชวนน้องขึ้นไลฟ์มา ไม่รู้ว่าน้องว่างหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ น้องน่าจะยังไม่ว่างอ่ะยังไม่ขึ้นมาในไลฟ์เลยให้เชิญ แม่อยู่เลยอำเภออะไรครับอำเภอเมืองนะครับ อ๋อฝากบอกน้องเต้ด้วยนะครับป้าทำเคสโทรศัพท์ส่งไปให้ FC จากออสเตรเลียขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เอ็นดู ชอบคนนี้หน้าตาดีทุกคนเลยขอบคุณมากนะครับ
บ้าเหรอ
พี่อยู่วังสะพุง ผมอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ หลับแล้วมั้งคะคงเหนื่อยเตะบอลวันนี้ใช่ วันนี้ชนะไหมคะชนะนะครับชนะจุดโทษลองรถไฟบ๊อบหน่อยค่ะอี รถไฟบ๊อบไปเที่ยวเนปาล E I E I O แค่นี้พอนะครับเขิน วันนี้อาจจะได้ <laughs> ยิงจุดโทษค่ะใช่ มีอาการตกใจว่าอาจารย์สกลอยู่รถ จะรั่วจริง น่ารัก ร้องสไตล์เต้หน่อยไม่เอาอ่ะมันไม่ใช่ character ผมเลยอ่ะถ้าผมร้องตามเต้ผมเจ็บคอแน่นอน
แม่ แม่ครับ กินอยู่บนต้นไม้
ส่งอารมณ์ไปให้น้องทำพอน้องไม่รู้เลยว่าน้องรับของไหมครับส่งไปทางไหนนะครับ เห็นเข้ามาไลฟ์กับน้องป้อมอยู่นะพี่เต้ผมไม่มีแอคน้องป้อมมาครับมีแต่แอคน้องนาวนะครับ25น้องมาอยุธยาไหมครับไปครับน้องไปนะครับ พี่ชายดูแลน้องดีมากทุกคนชื่นชมมากมากนะครับ พี่ดูไลฟ์น้องหมอนทองแข่งจนแบตหมดพี่ก็ลุ้นแทบตายจะคิดก็อายเพื่อน ขอคิดได้พวกจากปากตอนอาจารย์สกลสตาร์ทรถ <laughs> แม่เสน่ห์กับพี่เต้จะเช็คว่าให้น้องได้ยังไง ส่งที่อยู่อะครับที่เขียนที่อยู่อะที่อยู่ที่ส่งอะส่งเขียนว่ายังไงครับ
ปลากำลังกินแล้วเขาได้ไปแก๊ส
แป๊บนึง
ฮะ
หล่อทั้งพี่ทั้งน้องนะครับรักทั้งบ้านนะขอบคุณมาก
แป๊บนึง
อ่ะไม่กิน
นะครับขอบคุณมากนะครับ
กำลังจะตัด
เดี๋ยวกลัวมันจะเปิด
พอ
พอแล้วนะ
พอ
ส่งไป2คู่แล้วค่ะแต่ผมลองโทรหาแม่ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ถามทางโรงเรียนให้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาแจ้งข่าวให้ อยู่บ้านเดียวกับเตไหมคะ เปล่าครับน้องไปอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับอย่าโดนหมดกิจแล้วบางน้องเต้ เดี๋ยวไม่หมดยังมีอยู่ แต่กลิ่นมันเริ่มหายแล้วเนี่ย ขอบคุณมากๆครับไม่เป็นไรนะครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอน้องมาท่าข้าม ครับผม ขอบคุณทุกคนค่ะครับขอบคุณนะครับแฟนคลับกองเชียร์เยอะทุกแมตช์ดีใจกับน้องครับฝากเอ็นดูน้องน้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับอย่าดมแก้เขินแหละดูออกรู้อ่ะรู้อ่ะ ไม่ใครกดอย่าดมคนหน้าพี่เท อยู่บ้านเหรอคะอยู่บ้านเพื่อนนะครับ
คลิปนี้นะคะเป็นไลฟ์ของพี่เต้นะทุกคนพี่เต้เป็นพี่ของน้องเตหมอนทองนะคะ พูดถึงประเด็นดราม่านะ แล้วก็เมาส์มอยเรื่องน้องเตทุกคน